ค่ะ พี่ไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาหารเย็นนะคะ ลาบปูนานะคะ ลาบปูนานะคะ จะให้อร่อยนะคะ มีเทคนิคนะคะ นั่นก็คือนะคะ ใส่พริกนะคะ พริกป่นนะคะ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วหอมๆนะคะ จะทำให้นะรส แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ จะทำให้รสชาติดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยอาหารเย็นนะคะ อาหารเย็น แล้วก็มีผักกาดนะ เติมน้ำมะนาวนะคะ ลงไปเยอะหน่อยนะคะ เพื่อจะดับกลิ่นคาวของปูนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ